วันนี้เสนอตอนกำเนิดยอดมนุษย์สอง
โอ้
ส่งหัวใจสีเขียวมาให้ข้าซะดีๆเจ้าหุ่น
โอ้ย
ฮะทำไง
โอ้ย
เร็ว
ดีอะฮะ
โอ้ยโอ้ยเก็บก่อนดีกว่า
แย่แล้วพี่หุ่น
ฮะ
ฮะ ไข่ต้ม ระวังนะ
โอ้ยเย่กัดมันเลยกัดมัน
อะไรเฮ้ย อะไรข้างหลังเนี่ยฮะ
จัดการมันเลย
เลยกัดมันเลยฟันมันเลยไข่ต้ม
ไข่ต้มไข่ต้ม
เฮ้ยเนี่ยฮะ
เอาเลยอ่ะ
ต้มเลยไข่ต้ม
อ่ะ ไปซะแล้วไข่ต้ม
เฮ้ย
ไข่ต้มโถ่เอ้ย
นี่ทำไมอิมกลับมาเอาใหม่นะไอ้ด่าง
ต้นกล้าเธอหนีไปก่อนฉันสู้กับมันเอง
ว่าอย่างไรเจ้าหุ่นส่งหัวใจสีเขียวมาให้ข้าเดี๋ยวเรามาสร้างโลกใหม่ด้วยกัน
แล้วโลกใหม่ของแกนั้นเป็นยังไงกันเล่า
อืมนี่จะบอกให้นะถ้าโลกที่ผืนป่าถูกตัดจนโกรนและกลายเป็นทะเลทรายกว้างสุดตาแม่น้ำลำคลองเต็มไปด้วยขยะและกลิ่นเน่าเสียแสนสดชื่นแถมด้วยหมอกควันพิษจากรถยนต์และโรงงานต่างๆที่แสนจะโรแมนติกและที่สำคัญเป็นโลกที่ไร้ซึ่งสิ่งมีชีวิตใดๆจะอาศัยอยู่ได้ยังไงเล่าเข้าใจไหม
คนบนโลกนี้ไม่ยอมแกหรอกนะ
ใช่ฉันก็ไม่ยอมให้พวกแกทำลายโลกเหมือนที่ทำกับดาวของฉันหรอกอย่า
พี่หุ่นระวัง
สู้ตายเหรอนี่แน่
โอ้
เป็นไง
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ย
พี่หุ่น
อืม
โอ้ยโอ้ย
โอ้พี่หุ่นเป็นยังไงบ้างอะฮะพี่หุ่นเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยระวังไปก่อน
อื ม
เฮ้ย
นะ
ฮะ
แกเสร็จแน่
เฮ้ยเฮ้ยไม่ยอมแกแล้วนี่นะอ๋อเฮ้ย
เออว่าไงเจ้าหนูไม่ยอมเหรอเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยขอโทษนะ
ต้นกล้าระวัง
จ้องหน้าทำไมฮะขอโทษเหรอเฮ้ยเก่งนักจริงๆไอ้ไป
ขอโทษครับขอโทษครับ
เฮ้ย
เอ้ย
โอ้โห โอ้ลอยสวยงามมากเลยต้นกล้า
ห่วงตัวเองก่อนเถอะเจ้าหุ่นกระป๋อง
เย้
เฮ้ยฮ่าฮ่า
ย
โอ้ยอะไรอะไรเนี่ยฮะ ใครใครทำอะไรฮะไหน
พี่หุ่นรีบหนีไปก่อนรีบรีบไปหาคนที่จะช่วยปกป้องโลกนี้ให้ได้นะครับ โอ้ย
พี่หุ่นวะพี่เจอแล้ว
เอ๊ะ
อยากได้นักใช่ไหมล่ะหัวใจสีเขียวนะ
ใช่อยากได้แต่แหม ได้ซะแต่แรกก็ไม่ต้องเจ็บตัวกันละ
เฮ้ยฉันหลอกแกต่างหากล่ะใครจะยอมให้ง่ายๆแน่จริงมาแย่งเอาซีมาเลย
หลอกเหรอ หน่อยนะ เฮ้ย เฮ้ยลูกเล่นเยอะจริงๆนะเนี่ยเฮ้ยเอามาดิเอามาเลยให้เอามาดิ
อึ๊บอึ๊บไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้เฮ้ย
เอามาสิ โมโหแล้วนะ ฉันจะโมโหแล้วนะ
แจ๋วไปเลยพี่หุ่นยอด
ต้นกล้า
เฮ้ยโมโหแล้ว
ต้นกล้า หลับให้ดีนะ
เฮ้ย
รับให้ดีนะ
เฮ้ยอะไรฮะเฮ้ยเอามานี่เอามานี่เอามานี่สิเอาเอามาเอาไปเอ้ยนี่เอามานี่ไง
อ่ะอ่ะ รับไปเลยต้นกล้าไปแล
เฮ้ย้
ว
ใจสีเขียว
เธอนั่นแหละต้นกล้าผู้เหมาะสมกับพลังของหัวใจสีเขียว
หาโอ้ยเฮ้ย อะไรกันเนี่ย
โอ้
อะไรกันแปลงร่างแล้วสู้มันไม่ได้แน่
จัดการมันเลยยอดมนุษย์
เฮ้ยใช้ท่าไม้ตายซะแล้วก๊าซไข่เน่าพันปี
โถ่เอ้ยไม่แน่จริงนี่นาทำไมไม่จัดการมันเลยล่ะยอดมนุษย์
ฮะนี่ผมแปลงร่างได้จริงๆเหรอเนี่ยแจ๋วไปเลยเย้
เฮ้ยเจ็บใจนักนิดเดียวก็เรียบร้อยแล้วฝากไว้ก่อนเถอะแล้วจะมาเอาคืนทีหลัง
อืม เท่มากหล่อไหมครับท่านผู้ชมพี่หุ่นช่วยผมคิดท่าแปลงร่างเด็ดๆหน่อยสิ
โอ้โห หลงตัวเองหรือเปล่าถึงจะดูติ๊งต้องไปหน่อยแต่ก็โอเคนะคร
เหมือนติ๊กไหมครับ ครั
บั
บ
เชิญน้องๆร่วมเขียนจดหมายแสดงความคิดเห็นในหัวข้อเยาวชนรุ่นใหม่มีส่วนร่วมรักษาสิ่งแวดล้อมได้อย่างไรเขียนชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ส่งมาที่ตู้ปนสองหนึ่งปนฝสามแยกลาดพร้าวหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งน้องๆที่โชคดีจะได้รับเสื้อยืดพลังเขียวและแก้วน้ำยอดมนุษย์เป็นของรางวัลจากต้นกล้าซู่ซ่าพลังเขียวด้วยนะครับ